มึงก็แพ้กูอยู่ดี
เรียกพี่ก่อนนี่ เฮ้ยห้องเรามีตั้งกี่คน
ยี่สิบสองยี่สิบห้ามั้ง
มันมันก็มี
อันนี้ภาพนิ่งหรือภาพอะไร
อะ
ยี่สิบกว่าคน
วิดีโอวิดีโอ
สี่สิบ
ไม่ถึง
อ่าอันนี้ผม
ยี่สิบกว่าคนยี่สิบห้าคนยี่สิบสองคนนี่ไหน
ไปชวนเพื่อนมาจากเอ่อ
มึงเปิดที่อะไร
มันถึงที่ไหน
เหี้ย
พัฒนานิคม
ไม่ถึง
เอามึงเปิดมึง
บีฟูดบีฟูดบีฟูด
ซันฟู้ดไอ้เหี้ย
ซันฟูดซันฟูด
ไม่ถึง
โกซันโกซัน
ห้องเรามีคน
ลูกค้า ลูกค้าชูรสชูรส
นี่เมา
เดี๋ยว
ห้องเรามีกี่คนวะ
เมายังเมา
สี่
สี่สิบกว่า
ยังมองกล้องเมายัง
ถึงเหรอวะ
เฮ้ยแต่มันมันมัน
ว่านี่ที่ไปสองกลุ่ม
แต่ มันก็น้อยลงแล้วนะมึงถ่ายกูมั่ง
เมายัง
จบประมาณสี่สิบอะมีพวกเบี้ยพวกทะเลกระลาดประมาณสามสิบห้า
อันนี้วิดีโอใช่ไหมเนี่ย
วิดีโอวิดีโออันนี้กูอัดอยู่
ประมาณสามสิบห้า
อ้าว
แหม
หีหยิกหีหยิก
เยี่ย
หีหยิก
เฮ้ยสัตว์
อ้าววิวิวิ
วิใครวะวิใครวะ
ฮะวิเมียหยิกเมียหยิกเมียหยิก
วิใครวะ <laughs>
อ๋อหรออ๋อหรอ
โอ้โหอร่อยนะ
อ๋อหรอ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 ตอนนี้ตอนนี้บรรยากาศนะกุ้งกุ้งประมาณร้อยกว่าตัว
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
กุ้งประมาณร้อยกว่าตัว
หล่อเหี้ยเลย
อ่าหมูหมูหมูปลาหมึกกับไส้
ไอ้แกเบียร์
โอ้ยเหี้ยมึงไม่ต้องขนาดนั้นหรอก
อ้าวพลเตาพลเตาชูสองนิ้วชูสองนิ้วโอเค
คนต่อ
อันนี้พลชงพลชง
หาของแข็ง
นี่อ่อน
มีเบิ้งนะโคกสลุง
เบิ้งเบิ้งโคกสลุงขับดีแม็กอนาคต
มีอยู่คนเดียวที่ใจถึง
อืม
อ๋อกดกลางเลย
แบบนี้
อืมโอเค